หลังจากที่สัญญาณกลับมาเนี่ยฮิมเมลและอาคาชก็ได้เห็นเรที่กำลังอยู่ในสถานการณ์อันคับขัน ในระหว่างการปะทะหมาของเรเนี่ยก็ได้เข้าไปก่อกวนศัตรูครับ แต่ในเวลาเดียวกันเรก็ได้เข้าไปช่วยหมาครับ จึงทำให้โดนฟันเข้าที่ขา เพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้เนี่ยฮิมเมลก็ได้ส่ง battlesuit เสริมมาให้ครับ ในระหว่างที่ฮิมเมลอัปโหลด battlesuit มาให้เรเนี่ยก็ต้องถ่วงเวลาให้ครับ โดยการยิง Hornet Drone ไปชุดหนึ่ง เรเพิ่งแปลงร่างยังไม่ทันไร Sky Striker ฝั่งศัตรูก็ได้ถูกช่วยไป กลับมาที่สเปกตราครับเซนอสเนี่ยก็ได้บอกให้ซาร์รักษา Sky Striker ของพวกเขา และซาร์ก็กำลังประมวลผลการต่อสู้ของ Sky Striker ของฝั่งกาม่าอยู่ โดยบ่นว่าเพิ่งพักยังไม่ทันไร ต้องยุ่งขึ้นมาอีกแล้ว และในอีกฝั่งหนึ่งฮิมเมลเนี่ยก็ได้บอกกับเรที่เพิ่งฟื้นตัวว่า จากการประมวลผลรอยเลือดแล้วเนี่ย Sky Striker ที่เข้ามาปะทะด้วยเป็นมนุษย์ นั่นหมายความว่าอีกฝ่ายก็สามารถสร้าง Sky Striker ได้ด้วยเช่นกัน เพื่อไม่ให้เรื่องได้บานปลายไปกว่านี้อาคาชเนี่ยก็ได้บอกให้เรฆ่าอีกฝ่ายทิ้งซะ แต่เรก็รับไม่ได้ครับ เรไม่สามารถช่วงชิงชีวิตของคนอื่นได้อาคาชเนี่ยก็แค่อยากให้เรมีชีวิตรอดต่อไป หลังจากสนทนาเสร็จก็ได้แยกกันครับ และฮิมเมลกับอาคาชเนี่ยก็ได้คุยกันต่อ เกี่ยวกับเรื่องที่ศัตรูสามารถวิจัย Battlesuit Sky Striker ออกมาเองได้ โดยสรุปได้ว่าเซราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ครับและโดนอีกฝ่ายประมวลผลจนเละเลย กับ Sky Striker ของฝ่ายศัตรูเนี่ยไม่ได้ถูกเลี้ยงมาแบบเร แต่เป็นการเลี้ยงพันธุกรรมและสร้างขึ้นมาโดยตรงมาได้ฝั่งเรครับ เรก็กำลังเลครับเกี่ยวกับการช่วงชิงชีวิตของฝ่ายศัตรู ในระหว่างที่กำลังคิดอยู่ไอรอนและไพรอนเนี่ยก็ได้มาเยี่ยมครับ โดยบอกว่าถ้าพวกเขาเป็นมนุษย์เนี่ยพวกเขาจะได้ลิ้มรสความอร่อยของแอปเปิลซึ่งมีแต่สิ่งมีชีวิตเท่านั้นที่จะรู้สึกได้ถึงความอร่อย ซึ่งก็เป็นคำคำนี้นี่เองครับที่ทำให้เรนึกขึ้นได้ และเรก็รู้ทางเลือกของตัวเองแล้วครับ ในจังหวะนี้ศัตรูก็ได้เข้ามาบุกในพื้นที่ สามสิบสาม ของกาม่าครับฮิเมลกับอาคาชเนี่ยก็ได้คาดว่า Sky Striker ของฝั่งศัตรูเนี่ยได้ออกปฏิบัติการแล้วอาคาชเนี่ยจะออกไปดูด้วยตัวเองซะหน่อย แต่ว่าเรบอกว่าจะไปแทน บนยอดหลังคาของพื้นที่ สามสิบสาม สาวน้อยทั้งสองได้แนะนำตัวซึ่งกันและกันครั้งแรก เรก็ได้ตอบชื่อตัวเองแล้วก็ถามชื่ออีกฝ่ายครับ และอีกฝ่ายก็ได้ตอบว่าโรเซ่ครับ